สวัสดีค่ะ ทางเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เช้านี้ก่อนหวยออกล่ะค่ะ กะสายๆ แน่ล่ะเนาะ เพิ่นเน้นย้ำโค้งสุดท้ายมาให้ล่ะค่ะ ของหลานชายอิสราเอลเด้อค่ะเด้อ จากเมืองนอกล่ะค่ะ หลานชายเมืองนอก ส่วนหลานสาวเมืองนอกเพิ่นก็บ่ส่งมาให้เนาะ เพิ่นก็เงียบค่ะ หลานสาวเพิ่นอาจจะยุ่งค่ะ ก็ได้มาจากของหลานชายอิสราเอลล่ะค่ะ ถึงเพิ่นสิเกิดสงคราม แต่มันบ่อยู่เขตของลาวล่ะค่ะ ลาวก็อยู่ดีสำบายเนาะ ทักทายไลน์หากันทุกมื้อล่ะค่ะ ทางบ้านก็เป็นห่วง ทักถามข่าวหลานชายอยู่ค่ะ อยู่เมืองอิสราเอล เมืองอิสราเอล เมืองสงครามเนาะค่ะเนาะ ก็คิดเป็นห่วงคนไทยสู่ผู้สู่คนล่ะค่ะ หลายคนอยู่ค่ะ เข้ามาหลบภัยอยู่เขตของลาวค่ะ เขตของลาวก็อยู่ดีสำบาย ลาวก็เฮ็ดอาหารการกินเลี้ยงคนไทยนำกันล่ะค่ะ จัดที่พักที่เซาซอยกันเนาะ ให้คนไทยได้มาอยู่อาศัยนำกัน ในระหว่างรอกลับเมืองไทยเฮาล่ะค่ะ หลานชายลาวก็ไลฟ์สดให้เบิ่ง ถ่ายรูป ส่งคลิปวิดีโอมาตลอดล่ะค่ะ ดูแลบริการคนไทยนำกันอยู่เมืองนอกค่ะ กะดีใจนำลาวเนาะ ลาวก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตาใดค่ะ อยู่เมืองไทยลาวก็ดีอยู่ค่ะ อันนี้ไปอยู่เมืองนอกกะเบิ่งแยงกันเนาะ คนไทยคือกัน จั่งใดก็ฝากถึงเมืองนอกเมืองไทยเฮาพุ้นล่ะค่ะ สุผู้สุคนก็ปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ คนไทยอยู่เมืองนอกเนาะ หากได้เบิ่งได้เห็นข่าวเห็นคลิปก็เป็นห่วงสุผู้สุคนล่ะค่ะ คลิปนี้เจ้ลำไยมาย้ำตัวเลขของหลานชายอิสราเอลล่ะค่ะ ลาวก็อยู่เมืองอิสราเอลเนาะ ช่วงนี้สงครามคือว่าล่ะค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขชุดแรกของลาวล่ะค่ะ ชุดแรก ปล่อยตั้งแต่หลังหวยออกล่ะค่ะ ช่วงนั้นกะยังบ่ทันได้เกิดสงครามเนาะ ช่วงนั้นกะ หลังๆ มานี่มีสงครามวุ่นวายกันแน่ ใกล้หวยออกก็เลยได้ตัวเลขมาอีกคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าเขตของลาว ลาวบ่มีผลกระทบก็สำบายอยู่ค่ะ แต่ก็เป็นห่วงคือเก่าล่ะค่ะ ยังอยู่ในประเทศเขาเนาะ บ่แม่นประเทศเฮา อันนี้งวดชุดต่องวดของลาวล่ะค่ะ วิ่ง 3 จับคู่มาให้ 30 31 83 53 43 37 ค่ะ หกคู่บน เด่นไปที่ 30 31 37 สามคู่ค่ะ บน ล่างวิ่ง 0 40 50 60 01 70 71 ห้าหกคู่เนาะ ข้างล่างเลขสามตัว 523 301 453 ค่ะ เลขสามตัวชุดแรก เดี๋ยวเฮามาเบิ่งโค้งสุดท้าย ตัวเลขโค้งสุดท้ายของเราล่ะค่ะ เน้นโค้งสุดท้ายของเราจะเป็นตัวใด เดี๋ยวพาเบิ่งนำกันค่ะ ค่ะ โค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ 16 เนาะ ค่ะ 16 ตุลา โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย ค่ะ อิสราเอล หลานชายล่ะค่ะ อยู่พุ้นกะปลอดภัยอยู่ค่ะ ส่วนหม่องลาวอยู่ปลอดภัยดีค่ะ กะสบายใจ แต่กะเป็นห่วงคือเก่าล่ะค่ะ มันอยู่ในเขตของเขาเจ้าเนาะ เขตเมืองนอก เขตเมืองบ่แม่นของเฮา บ่แม่นเมืองไทยเฮา ชุดนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายล่ะค่ะ ลาวให้มาตัวบน บางท่านบางคนก็สิว่าให้ อยู่ในเมืองสงครามอยู่ยังมีเวลาเอาเลขเอาเบอร์มาให้อยู่ติ เพิ่นสิว่าเนาะ ก็ติดต่อหาลาวได้ตลอดล่ะค่ะ เพราะว่าลูกหลานเนาะ เฮาก็เป็นห่วง เน้นย้ำมาให้โค้งสุดท้ายบน สามตัวสุดท้ายค่ะ 30 31 73 ค่ะ 31 73 สามตัวบน ล่างค่ะ ล่างโค้งสุดท้าย ล่างโค้งสุดท้าย แล้วก็เลขวิ่ง แล้วก็ 0 คือเก่าล่ะค่ะ 0 แนวทางได้มาแล้วก็ปล่อยให้เอฟซีได้เบิ่งล่ะค่ะ ถ้าบ่ปล่อยก็เป็นห่วงเนาะ ได้มาแล้วก็บ่ปล่อยบ่บอกบ่ข่าว น้อยโตหลายโตจั่งใดก็สิเอามาลงให้เบิ่งล่ะค่ะ ถ้าบ่เบิ่งก็ ถ้าบ่ได้ปล่อยก็ยังเป็นห่วงค่ะ เสียดายเวลาเนาะ เพิ่นให้มาล่ะค่ะ โค้งสุดท้าย ล่างค่ะ ลาวให้มาล่าง ให้มาล่าง 70 77 01 ค่ะ 01 ก็มีมาอีก 11 ค่ะ 11 ค่ะ 11 สี่คู่ค่ะ สี่คู่โค้งสุดท้าย สี่คู่โค้งสุดท้ายค่ะ สี่คู่โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแล้วเน้นไปที่ 77 77 ก็สิเป็น 11 ค่ะ โค้งสุดท้ายมาจากชุดแรกเนาะ ตัวเลขของเราชุดบน เน้นไปที่ 31 ค่ะ แต่เลขสามตัวล่ะค่ะ เลขสามคู่ เลขสามคู่มันก็บ่หลายอยู่แล้วล่ะค่ะ ก็เลยเน้นให้อีกอยู่ค่ะ เน้นให้อีก สุดท้าย เลขสามตัวแล้วตัดออกมาเหลือคู่ใด เลขสามตัวเนาะ เราเน้นมาให้ 301 ค่ะ โค้งสุดท้าย 473 ค่ะ เลขสามตัว เลขสามตัวโค้งสุดท้ายล่ะค่ะ โค้งสุดท้ายตัดมาแล้ว พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ ทางช่องกะนำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางเพิ่นให้มากะเอามาบอกต่อล่ะค่ะ ตัวเลขโค้งสุดท้ายของเรา แนวทางเลขเรากะให้มาดีตลอดค่ะ ตัดเน้นมาให้ บางเทื่อกะสิอยู่ในชุดแรกหรือว่าชุดโค้งสุดท้าย พิจารณาเบิ่งเนาะ ถามว่าตัวเลขเราก็มาจากชุดเก่าชุดเดิมล่ะค่ะ เราตัดออกมาหน่อยกว่าเก่าค่ะ อันนี้ก็จะให้เบิ่งไปพร้อมๆ กันค่ะ ชุดแรกค่ะ ชุดแรกกับชุดโค้งสุดท้ายเน้นย้ำให้สามคู่ สามคู่บนกะมาจากตัวเก่าล่ะค่ะ 30 31 37 37 73 กะเป็นตัวกลับกันล่ะค่ะ 37 73 เนาะ ล่าง 70 77 01 11 ค่ะ จากชุดแรกเน้นไปที่ 70 50 01 กะติดมาคือเก่าล่ะค่ะ แต่จะมาเป็น 11 เนาะ จาก 71 เป็น 11 ค่ะ เป็น 11 กับ 77 เลขสามตัว 301 473 ชุดแรกก็จะเป็น 453 ที่เพิ่นเน้นสามตัวชุดแรก 453 ชุดสุดท้ายลาวเน้นมาเป็น 473 ค่ะ สามตัวสุดท้ายเนาะค่ะ สามตัวโค้งสุดท้าย ก็มาจากชุดแรกล่ะค่ะ ชุดแรก แต่ตัวหน้าก็จะเป็นค่ะ ตัวกลางเป็นเลข 7 ค่ะ 473 เล่นสองตัวสามตัวกะพิจารณาเบิ่งเนาะ ทางช่องกะนำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้ เจ้ลำไยก็ขอฝากให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ